สบายดีพี่น้อง อันนี้ตอนสวยๆ เนาะพี่น้อง 9 โมง พบกับช่องบ่าวปรีชาพี่น้อง เฮาก็สิลงไปยามเบิ่งเบ็ดเบิ่งลอบพี่น้อง เฮาใส่ไว้วานนี้นะ ใส่ไว้ตอนค่ำวาน เบ็ดก็หลังเดียว ลอบก็หลังเดียวพี่น้อง ยังบ่ได้เอาลงใส่หลาย ลอบยังบ่ทันได้เฮ็ดใหม่ คนไล่มองหลายๆ พี่น้อง เต็มอยู่ คนไล่มอง หลังจากไปยามลอบมา เฮาก็สิไปไล่มองเบิ่งเนาะพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สบายป้าลุง
มื้อนี้เฮาสิมาจากหยังลูก
มายามเบ็ด
ยามเบ็ดบ่ ยามเบ็ดแล้วเฮาก็ ยามเบ็ดเอาปลา นี่พี่น้อง บรรยากาศ นี่ก็ประมาณ 8-9 โมงพี่น้อง ก็สิฮ้อนแหน่จักหน่อย ก็บ่ฮ้อนแฮงปานใดดอก เฮาก็มาฮอดหม่องยามแล้วพี่น้อง นี่เป็นกอไข่พี่น้อง ใส่ไว้ในกอไข่ ใส่เบ็ดหลังหนึ่ง แล้วก็ลอบหลังหนึ่งพี่น้อง เฮาก็สิมายาม เพราะว่าน้ำขึ้นก็เริ่มใส่แล้วพี่น้อง เริ่มใส่ลอบไว้ แต่ก็ยังเฮ็ดบ่ทันแล้ว ก็ยังหลายหลังอยู่ว่าสิเฮ็ดมาใส่ ใส่ไว้พอได้ยามพี่น้อง บางเทื่อก็หมานอยู่ มาลุ้นนำกันมื้อนี้ว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะพี่น้อง หลังจาก
จักตัวน้อย
นี่พี่น้อง คนไล่มองก็หลายหลาย บรรยากาศก็ครึ้มๆ เลยพี่น้อง สีครึ้มๆ หน่อยจักหน่อยนี่ หลังจากยามลอบยามเบ็ดแล้ว เฮาก็สิไปไล่มองอยู่พี่น้อง เฮาก็สิมายามลอบเนาะพี่น้อง มาลุ้นกันว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะ
จักตัวใหญ่จักตัวน้อยก็ลองเบิ่ง
<laughs>
ป๊าก หนักแท้
หนักเลย ลอบเนาะพี่น้อง เฮาก็แต่เก่าในหม่องนี่มันหมานนะพี่น้อง หมานดีในหม่องนี้ มายามเบิ่ง ลอบก็ลอบหลังหมานหลังเก่าเลยพี่น้อง โอ้ย สิยังขึ้นบ่เนาะ น้ำมันขึ้นบ่แฮงมันก็บ่ค่อยเข้าแล้วพี่น้อง
บ่มี
บ่มีหยังเลยพี่น้อง ยามลอบแล้วเฮาก็สิไปยามเบ็ดนะ ยามเบ็ดต่อ เบ็ดเฮาหลังหนึ่ง มาลุ้นว่าสิหมานหรือบ่หมานนะ เนาะ บรรยากาศในกอไข่ ก็สิไปยามเบ็ดเนาะพี่น้อง บรรยากาศครึ้มๆ ต้นไม้เขียวๆ พี่น้อง มาลุ้นกันเนาะ สิหมานหรือบ่หมานเนาะพี่น้อง โอ้โห อากาศก็ดีเลยพี่น้องเนาะ ทางฟ้าก็ครึ้มอยู่ มีเมฆหลายพี่น้อง ฟ้าสดใส มีเมฆแหน่เล็กน้อย มาลุ้นกันเด้อพี่น้องว่าเฮาสิหมานหรือบ่หมานเนาะ เฮาสิ กอไข่กอใหญ่พี่น้อง แต่ละปีก็มาเอาในนี่ก็หลายอยู่พี่น้อง ปลาเคิงปลาหยังก็ได้หลายอยู่ ในกอเดียวนี่ ถืกลอบถืกเบ็ดพี่น้อง เห็นหยังลูก ปลาบ่ลูก ปลามันดิ้นบ่ลูก เออ มันโดด ตัวใหญ่บ่ลูก มาลุ้นกันพี่น้องว่าเฮาสิหมานหรือบ่หมานเนาะ นี่เบ็ดเฮาสิอยู่ในในไปเลยพี่น้อง ในในกอไข่พอเฮาใส่ นี่พี่น้อง เบ็ดเฮาก็อยู่ในนี่ นี่พวก อันนี้ก็เป็นเบ็ดเก่าเขาเพิ่นห้อยไว้เนาะพี่น้อง จักของผู้ใด ว่าเอาก็มาใส่ไว้วาน หมุนเข้ามาในกอไข่พี่น้อง เบิ่งเด้อ มาลุ้นกันว่าสิมี เห็นต้นไม้กิ่วๆเด้อพี่น้อง นี่ ฮะ นี่เห็นต้นไม้กิ่วๆนี่ ฮะ คือแล้วมันถืกไปจ้ะ โอ้ ถืกอยู่พี่น้อง ดึงอยู่ตึกๆอยู่พี่น้อง สิตัวใหญ่ตัวน้อยนะ พี่น้อง ก็ดึงอยู่ตึกๆๆๆๆอยู่ ก็สิลงเอาเด้อพี่น้อง มันของอยู่ลุ่ม เตรียมเบ็ดเนาะพี่น้อง เฮาสิลงไปเกาะเอาเนาะ เพราะมันของอยู่ลุ่ม ย่านมันหลุด เฮาก็สิเอาเบ็ดลงไปเกาะเอา มันย่านได้จับกอไข่ดึงตึกๆอยู่พี่น้องนี่ ฮะ เบิ่งพี่น้อง โอ้ มันดึง โอ้ โอ้ หน่อไม้เพิ่นนวลๆอยู่พี่น้อง นี่ มาลุ้นนำกันเด้อว่าสิตัวใหญ่ตัวน้อยพี่น้อง พี่น้อง เฮาก็สิลงมุดน้ำเนาะพี่น้อง ปลาในบ่อนอยู่นอกพี่น้อง บ่อมบ่อมนี่ เดี๋ยวครับสิลงเอาปลากันเด้อพี่น้อง
มาลุ้นกันว่าสิได้ตัวน้อยหรือตัวใหญ่
น้ำก็เย็นเย็นพี่น้อง เฮาก็สิเอาเบ็ดลงไปเกาะเอานะ
ปลาใหญ่บ่วะ
ฮะ
ปลาใหญ่อะ
เออ ปลาใหญ่เลยลูก ถ้าลุ้นนำกันเด้อพี่น้องว่าจะได้ตัวใหญ่ตัวน้อย ดึงแฮงเลยพี่น้อง ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอ้
เพียงคอบ่พอ ได้ปลา แมงมุมสาลี แมงมุมสาลี
โตใหญ่เติบอยู่พี่น้อง 2-3 โลนี่แหละ
ตกใจ
เมื่อยพี่น้อง
น้องตีตกใจไปเลย
<laughs> จับดี กล้องตก เมื่อยพี่น้อง โอ้ย เจ็บเสื้อ โอ้ย เจ็บคอ ลงน้ำเล่นน้ำแต่เดิก แต่สวยตัว บ่เดิกปานใด สวย 8-9 โมง น้ำก็เย็นๆ ฮะ
หมดลงไปอีกแล้วป้าลุง สิบ่เมื่อยบ่นี่ บ่เมื่อยเด้อ
ได้พี่น้อง นี่ โอ้ ใหญ่เติบพี่น้อง โอ้ นี่เนาะ
โอ้ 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 โอ้
แล้วก็เบ็ดลงเกาะอันนี้
โอ้ ใหญ่
ใหญ่บ่ลูก เนาะ ประมาณ 3 โล 2 โลปลาย 3 โลพี่น้องนี่ ปลา
เสียก็อืดอาด อืด อืด
นี่พี่น้อง เอาปลา เหยื่อเพิ่นก็พยายามลอบกุ้งพี่น้อง ใส่ไว้ในตะพัง จับดีเนาะ เอาไว้ในตะพังพี่น้องเลย ได้ปลาบู่ ก็เลยเอามาใส่เบ็ดเนาะพี่น้อง ก็ถืกครับพี่น้อง ใส่ลังเดียวก็ถืกครับ เอา ปีนี้หาก็เริ่มใส่เบ็ดลังเทื่อแรกนี่พี่น้อง ใส่เบ็ดตามพุ่มไม้นะพี่น้อง เทื่อแรกได้ หมานบ่ลูก พี่น้อง ตัวเดียวเนี่ยเลยพี่น้อง ได้ประมาณ 3 โลปลายพี่น้อง ใหญ่เติบอยู่ เอาขึ้นไปเฮือแล้วเนาะ
อาบได้
นี่พี่น้อง มากับเด็กๆ กับหมานนะพี่น้องมื้อนี้ นี่ปลาเฮาก็เลย
ปลา
เฮาก็เอาเบ็ดไปเกาะเอา พยายามหลุดพี่น้องพวกนี้ ปลาใหญ่เติบพี่น้อง ตัวแรกในการใส่เบ็ดตามตะพังพี่น้อง ตามกอไข่นี่
ผู้ปลาเพราะมัน
ว่ากอไข่กอนี้มันเข้าดีเลยพี่น้อง ปลาเคิงมาเข้ามาดี
ปลา
นี่พี่น้อง ปลาเหยื่อเฮาก็บ่ค่อยมี เฮาก็สิ เพื่อเฮาหาได้เฮาก็มาใส่เนาะพี่น้อง โดนๆ ใส่เทื่อหนึ่งนี่ เพราะน้ำมันเริ่มขึ้น ปลามันก็เริ่มเข้าตะฝั่งพี่น้อง เข้ามาหากินนะ ปลาเคิงมันมักอยู่ในตะฝั่ง ตัวนี้ก็ประมาณ 3 โลพี่น้อง ได้อยู่ประมาณ 3 โล
2 โลเนี่ย
แม่นบ่ลูก 2 โลหรือ 3 โลลูก
2
เฮาก็สิได้พาเด็กๆเมือเนาะพี่น้อง บ่อากาศก็มันฮ้อนแน่มื้อนี้ นี่พี่น้อง ปลาเฮา
ปลาเคิง
บักใหญ่พี่น้อง
ปลาเคิงบ่
เกินปลาเคิงลูก ผู้ฮ้องออดแอดออดแอดเด้
มันเว้าพ่อ
ใส่มื้อแรกก็หมานหมานพี่น้อง
พ่อเว้าหยังพ่อ
ได้ปลาเหยื่อสุนาก็สิมาใส่ไว้คือเก่าพี่น้อง หม่องนี่แถวเก่านี่พี่น้อง
เว้าหยังพ่อ ออดแอดมันเว้าหยังพ่อ
แล้วเนาะก็เอาปลาขึ้นเฮือเลยเนาะ นี่ โอ้ ก็ใหญ่ที่สุดเนาะ ประมาณ 3 โลนะ สิได้อยู่ 3 โลพี่น้อง นี่ เฮาก็สิได้พาเด็กๆกลับเลยเนาะพี่น้อง นี่ สองเอื้อยน้องเพิ่นก็มานำมื้อนี้ พ่อแม่ แม่เพิ่นไปหาแหย่ไข่มดแดงพี่น้อง บ่มีผู้อยู่เฮือนก็เลยเอาเพิ่นมานำ มาเฮาก็บ่ได้ออกนอกเนาะ อยู่แถวตาพังนี่พี่น้อง นอกจากออกนอกก็สิบ่พาเด็กๆ บ่เอาเด็กๆไปนำเนาะพี่น้อง เวลาออกไหลหมอกไหลมองแบบนี้ นอกจากอยู่แถวตาพังนะ สิเอาเด็กๆมานำเนาะพี่น้อง พี่น้องก็มาฮอดฝั่งแล้ว ฮอดท่าเฮือแล้วก็สิผูกไว้เนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง โตบักใหญ่
นี่พ่อเอาขึ้นไปนำ
ตัวนี้ก็สิได้อยู่ประมาณ 500-600 บาทพี่น้อง
บ่เอาขึ้นไปนำบ่
ค้างไว้ขายได้บ่ลูก นี่พอได้ค่าขนม ไปขึ้นลูก ขึ้นมาเถิง
จะว่าเอาขึ้นไปนำบ่พ่อ
บ่ลูก บ่ได้เอาขึ้น พี่น้อง ปลาเฮาก็งามงาม โตพอดี สิได้เมือเนาะพี่น้อง นี่ทางขึ้นตาพังคลองอะฮะ เฮ็ดหยังน้องติ เฮ็ดหยังอะนะ
เก็บหมากแมงกะบี้
เออ เก็บเล่น นี่เนาะ บรรยากาศ ไปขึ้นลูกขึ้น
ยังกรอบแกรบกรอบแกรบ
คนก็หลายอยู่พี่น้อง เต็มกลางคลอง เขาไหลมอง โอ้ย ลุ่มแฮงหลาย บ่าวปรีชาก็สิเมือส่งเด็กๆ ก็สิได้มาไหลมองต่อพี่น้อง นี่
ลอบ ลอบแบบมันบ่ถืกเนาะพ่อนะ
ลอบบ่ถืก แล้วถืกแต่เบ็ด เอาละ ก็จะได้ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยพี่น้อง ช่องบ่าวปรีชา ช่องเจพอลล่า ช่องน้องออมแอม สาวลาวมอต้นเนาะพี่น้อง
<laughs>
หมานบ่ลูก มามื้อนี้ หมานบ่
หมาน หมาน
หมานปลาหยังลูก
ปลาเคิง ปลาเคิง
เออ จักโลปลาเคิงตัวนั้นน่ะ
3 โล
ฮอดบ่ 3 โล
ไม่ไปเลยพ่อ
บ่ไปดอกลูก เอาผูกไว้อยู่ลูก เมื่อไหร่จะเอาไป เอาไปขายบ่ลูกอันนี้
เออ ป้าปี ป้าปี
เออ
ของ
ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สวัสดีป้าลุง สบายป้าลุง เพื่อจะมี